กระเป๋าสตางค์ใบสีส้มอุดมทรัพย์ด้านในมีพุทธคุณของยันเศรษฐีเสริมการเงินโชคลาภณเมตตา มียันนำโชค ซึ่งยันนี้เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องปีชง มีปัญหาเรื่องพื้นดวง พุทธคุณนะโมพุทธายะ ที่อยู่ในพระคาถาเงินล้านอีกหนึ่งความลับในเรื่องของการเงิน ลงยันพลังตัวเลข 4289 และ 6395 ซึ่งยันพลังตัวเลข 4289 และ 6395 เป็นยันพลังตัวเลขที่เสริมในเรื่องของการเงิน การเงินจากมีคนมาเกื้อมาหนุนมาค้ำมาคูณและการเงินจากโชคลาภด้านนอกของกระเป๋าสตางค์นะคะ โลโก้เครื่องรางดึงดูดเงินค่ะ อีกหนึ่งความลับในเรื่องของการเงินที่จะนำพาแต่ความโชคดีในเรื่องของการเงินมาให้ หางซิปยิงเลเซอร์พุทธคุณเสริมในเรื่องของการเงินสายคล้องของกระเป๋าสตางค์ทุกใบถอดเก็บได้ ใครที่ไม่ชอบสายคล้องถอดได้เลยนะคะ ด้านหลังของกระเป๋าสตางค์ทุกใบค่ะ จะมีช่องสำหรับใส่เอกสาร ใส่สลิปหรือเอกสารที่เราไว้สำหรับใช้เตือนความจำเพื่อไม่ให้พลังงานปะปนกัน กระเป๋าสตางค์สามารถใส่ธนบัตรได้ทั้งใบโดยที่ไม่ต้องพับ มีช่องสำหรับใส่เงินเหรียญได้ มีช่องใส่บัตรด้านข้าง และที่สำคัญมีช่องสำหรับใส่เอกสารได้ด้วย ใครสนใจกระเป๋าสตางค์ใบนี้ราคาใบละ 999 บาทฟรีค่าจัดส่งมีของแถมให้ มีเคล็ดลับเปลี่ยนดวงการเงินให้ คนที่เกิดวันจันทร์ วันอังคาร วันพฤหัส วันเสาร์ และวันอาทิตย์ใช้กระเป๋าสตางค์ใบสีส้มอุดมทรัพย์แล้วเป็นมงคลเสริมการเงิน โชคลาภและเสน่ห์เมตตาได้ดีมากๆเลยค่ะ